กด Dark Shock เข้าไลท์แวมไพร์หนังติ๊ก ลูกเกดฮิล สวัสดีครับ PIK PIKchannel ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRunKingdom ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่าน10-31 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยเข้ามาดูกันไวๆเลยนะครับ แล้วตัวที่ผมใช้ในการผ่านด่าน10-31 เนี่ยมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็เป็นทีมที่ผมใช้ในการผ่านด่าน10-31 นะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับก็จะมี Dark Shock ลูกเกดเพียววานิลา แล้วก็ข้าวไลท์กับแวมไพร์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเพียววานิลาเนี่ยสามารถใช้เป็นสมุนไพร กับตัวทับทิมแทนได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำนะครับว่า 2 ตัวเนี่ยควรมีเลเวลต่ำๆนะครับ 50 นะครับเลเวล skill ก็ต้อง 50 ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลไม่ถึง 50 เนี่ยผมว่ามันฮิวขึ้นมาสู้การโจมตีของบอสไม่ทันนะครับ มันรับ damage ไม่ไหวนะครับ คนในกิลด์ผมเนี่ย ใช้เซตเนี่ยในการผ่านตัว 10-31 อะแต่ว่าสมุนไพรกับทับทิมเลเวล 50 นะครับ มันจะฮิวได้แรงกว่านะครับ เนี่ยผมเอาเซตเนี่ยไปลงนะครับ รับ damage ไม่ไหวนะครับฮิวสู้ไม่ทันนะครับ ทับทิมนี่ตายตัวแรกเลย ผมก็เลยต้องใช้เป็นตัวเพียววานิลาแทนนะครับ เนี่ยเพียววานิลาตัวเดียวเนี่ยมัน OP มากเลย มันสามารถแทนทับทิมกับตัว ไอ สมุนไพรได้เลยนะครับ ในเรื่องการฮิวนะ ในเรื่องการซับ damage เนี่ยยังไงทับทิมก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วนอกจาก ตัว damage ที่เราจะใช้ 3 ตัวนะครับ ถ้าใครไม่ได้ปั้นข้าวไลท์เนี่ยก็ใส่เป็นเอสเปรสโซ่แทนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าใครปั้นไว้นะครับ แต่ถ้าใครปั้นข้าวไลท์ไว้ก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนลูกเกดเนี่ย เป็นตัว damage ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ใน PVP จะเห็นกันเยอะแยะเลยนะครับ ปาดทีเดียวนี่ถ้าอยู่กับลุงอัลมอนด์นี่แตกทั้งตี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็เช่นเคยครับ ใส่เข้าไป S แทนได้นะครับ หรือถ้าใครปั้น ลาเต้ไว้สุดๆ ก็ใส่ลาเต้ไปแทนก็ได้นะครับ แต่ผมขอใส่เป็นลูกเกดแล้วกันนะครับ ส่วนสมบัตินะครับ ผมใช้เป็นคัมภีร์นาฬิกาแล้วก็หนังสติ๊กอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อจะเอาหนังสติ๊กเนี่ยมา combo กับตัวข้าวไลท์กับตัวแวมนะครับ เพื่อให้ทำ damage ได้หนักๆนะครับ จริงๆก็ผมกดหนังสติ๊กเพื่อให้ 3 ตัว damage เนี่ย burst damage เลยครับ ก็คือกดเข้าไลท์กดแวมกดลูกเกดตอนที่กดหนังสติ๊กไปแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งของทั้ง 5 ตัวที่ผมใช้กันดีกว่าไป สำหรับท็อปปิ้งนะครับถ้าใครมาดูคลิปการแนะนำการผ่านด่านของผมนะครับตัว Dark Shock นี่ก็จะดูกันไปหลายรอบแล้วนะครับผมก็จะใส่เป็นลด cooldown กับลด damage นะครับลดความเสียหายที่ได้รับนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ลด damage ประมาณ 27% cooldown อีก 10.9% นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมใช้ในการ PVP ด้วยนะไม่ได้เอามาผ่านด่านอย่างเดียวนะครับ อ่ะตัวต่อไป เอสเพสไม่ใช่เอสเพรสโซสิตัว ลูกเกด หลายๆคนจะยังไม่เห็นลูกเกดเพราะก่อนหน้านี้ผมยังปั้นไม่เสร็จนะครับ ตัวลูกเกดเนี่ยผมจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ5เม็ดเลยนะครับ damage รวมก็จะอยู่ที่ 51.6% นะครับแล้วก็จะมีคีพ่วงมาด้วย 7% เพื่อให้ปาดหนักๆไปเลยนะครับถ้าติดคีนะฮะแล้วก็จะมีลด cool time ด้วย 8.1% นะครับเพื่อให้ตัวไอ้ลูกเกดเนี่ยสามารถปาดได้หลายๆรอบนะครับตัวนี้ผมก็ใช้ใน PVP เหมือนกันนะแล้วก็จะมีลด damage ด้วย 4.3 เพื่อป้องกันการโดนตีนะครับจะได้เบาลงสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครสามารถหา option ได้มากกว่านี้นะครับก็จะยิ่งดีเลยก็จะยิ่งเก่งนะครับลูกเกดนะครับ ไปต่อไปตัวที่2นะครับ เป็นเพียววานิลาดีกว่านะเพียววานิลาผมก็ใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ option เนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ลด damage ลดความเสียหายลดความเสียหายล้วนเลยนะครับ option รองเนี่ยหนักๆไปที่ลดความเสียหายเลยผมจะได้อยู่ที่ 25.5% นะครับแต่จริงๆมันได้มากกว่านี้แต่ผม ขี้เกียจรีแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นตังค์ไม่มีแล้วครับ <laughs> เอามาตีท็อปปิ้งหมดเกลี้ยงเลยนะตอนนี้ นะครับก็หลักๆก็นี่เลยอย่างที่บอกลด cool time off ลด damage นะครับ ไปตัวที่3อ่ะเข้า light ก่อนละกันเข้า light ก็เหมือนเดิมครับผมใส่เป็นเซตโจมตีล้วน 5 เม็ดเลยนะครับก็จะมี option ค้าๆกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี ความเร็วโจมตี cool time นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรที่เข้า light เยอะแยะผมเอามาเป็น damage รองจากแวมไพร์แล้วก็ ในการลุยด่านนะครับมาเป็น damage รองจากแวมไพร์ในการตีมังกรก็เป็น damage รองจากแวมไพร์ก็เลยไม่ได้เน้นท็อปปิ้งอะไรมากมายนะครับ ส่วนตัวแวมไพร์จะเป็น damage หลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลุยด่านหรือการตีมังกรนะครับ ผมก็จะใส่ท็อปปิ้งไปเน้นเป็นพลังโจมตีนะครับแล้วก็จะมี critical พ่วงนิดหน่อยนะครับ cool time อีก 4.3 เพื่อให้ได้โดดหลายๆรอบนิดนึงนะครับแต่จริงๆควรมี cool time ที่ สักประมาณ6 7 หรือ 8 ก็ยิ่งดีนะครับแวมไพร์ได้โดดกัดได้บ่อยๆนะครับในตีมังกรจะได้โดดกัดได้2รอบไวๆด้วยนะ damage แล้วก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับในการตีมังกรเดี๋ยวผมก็ต้องไปรีหา cool time เพิ่มอีกนะครับสำหรับตัว แวมไพร์นะแต่ตอนนี้ก็ได้เท่านี้ก่อนตังค์ไม่มีนะครับอย่างที่เห็นนะครับ มา เราก็จบกับการดู ตัวท็อปปิ้งไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นในการผ่านด่าน 10-31 กันดีกว่าครับไปกันเลย เริ่มมานะครับเราก็ปล่อย auto ได้เลยเหมือนเดิมนะครับ จนถึง wave บอสเราค่อยกดออกนะ เดี๋ยวเราตัดไป wave บอสกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้เราก็เคลียร์ลูกน้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเดินมาถึง wave บอส ก็ให้เรากด auto กับคูณ 1.5 ออกนะครับเพื่อให้เรากด skill ได้ง่ายขึ้นนะครับ มาถึงก็ให้เรากด Dark Shock เข้า light แวมไพร์หนังสติ๊กลูกเกดนะครับ เป็นแบบนี้เลยเห็นไหม damage จะค่อนข้างแรงเลยนะครับเป็นการ burst สำหรับ wave แรกของบอสเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยแรงนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสกับการ heal อะไรมากมายนะครับ เอาไลท์ยิงซ้ำไป เรียบร้อยตอนนี้ wave 2แล้วนะครับให้เรากดแวมไพร์หนังติ๊กลูกเกด heal ถ้ารอ cooldown ได้ก็รอ cooldown นะครับ ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ กด Dark Shock เข้า light แวมไพร์หนังติ๊กลูกเกด heal ค่อนข้างแรงอยู่นะครับเห็นไหม นี่เราก็ไม่ต้องกดอะไรให้ตัว พวกนี้เคลียร์ลูกน้องไปนะครับ แล้วก็ฮิวสู้ไป กด Dark Shock เข้า light แวมไพร์หนังติ๊กลูกเกด เห็นไหมครับ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ พยายามกดแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ heal Dark Shock เข้า light แวมไพร์หนังสติ๊กลูกเกด พยายามทำ combo อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ heal ของเพียววานิลาอย่าลืมกดเชียวนะครับ Dark Shock เข้า light แวมไพร์หนังติ๊กลูกเกด เห็นไหมครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะตายนะครับบอส เพียววานิลา heal Dark Shock เข้า light หนังแวมไพร์หนังติ๊กลูกเกดโอ้ยได้ไปกดตอนลูกน้องออกพอดี damage เลยเบาเลยนะครับ จริงๆเวลาลูกน้องออกเนี่ยเราควรปล่อยให้ ตัวละครของเราเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับค่อยกด skill นะครับ เรียบร้อยกดรอบนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง อย่างอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเหลืออีกหน่อยนึง เหลืออีกประมาณ100,000มั้งเนี่ย เอาตายแล้ว เรียบร้อยครับเดี๋ยวผม slow ให้ดูช้าๆอีกทีหนึ่งดีกว่าวิธีการกดนะครับ เรามาดูกันแบบ slow motion มั่งนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราพยายามใช้ทุกอย่างให้เป็น combo นะครับก็คือเราจะกดทุก skill ของตัว damage เนี่ยโดยการใช้หนังสติ๊กแค่ครั้งเดียวในการทำ damage นะครับเราจะไม่กด skill ตัวไหนพร่ำเพรื่อนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู combo กันไปช้าๆเริ่มมาถึงให้กด Dark Shock นะครับเข้า light แล้วก็แวมไพร์แล้วก็หนังสติ๊กแล้วมาจบที่ลูกเกดนะครับแล้วก็ค่อยกดเพียววานิลาเพื่อ heal เร่งเลือดขึ้นมาสู้นะครับสาเหตุที่ต้องกดแบบนี้นะครับเพราะว่าตัว เข้า light กับแวมไพร์เนี่ยจะมีแอนิเมชันในการ กระโดดเข้าไปโจมตีเนี่ยค่อนข้างช้าเข้าไลท์นี่ต้องหมุนตัวก่อนถึงจะยิง แวมไพร์เนี่ยต้องค่อยๆกระโดดเข้าไปกัดส่วนลูกเกดเนี่ยมันจะไวสุดนะครับก็คือพุ่งไปปาดเลยนะครับก็เลยกดเป็นตัวสุดท้ายได้นะครับก็หนังสติ๊กเนี่ย สำคัญตรงที่เราต้องรู้จังหวะในการกดนะครับการกดเนี่ยไม่ต่างกับมังกรเลยเหลือ1วิปุ๊บกดไล่เลยเข้าไลท์แวมไพร์หนังสติ๊กแล้วก็มาเป็นลูกเกดแล้วก็โดดปาดเลยนะครับ แล้วก็ Dark Shock ต้องเปิดด้วยนะเพื่อลด พลังป้องกันไปก่อน 20% แล้วซ้ำด้วยหนังสติ๊กและทุกตัวจะ burst damage ได้อย่างรุนแรงนะครับอยากกด skill ตัวไหนพร่ำเพรื่อนะครับขอเน้นเลยว่าอยากกดตัวไหนพร่ำเพรื่อและตัวที่สำคัญที่สุดในการผ่านด่านนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัว heal ตัวเพียววานิลาของเรานั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีตัวเพียววานิลาเนี่ยทีมผมน่าจะแตกไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ถ้าใครมี2 heal อย่างที่ผมบอกเลเวล50ทั้ง2ตัวนะมันสามารถทดแทนเพียววานิลาได้นะครับคือ heal สู้ขึ้นมาได้อยู่นะครับหรือถ้าใครมีเป็น ตัว ไว้ไม่ใช่ไวช็อกอะไรช็อกมิ้น ช็อกมิ้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่งัดเลือดค่อนข้างดีนะครับถ้าใครปั้นไว้ตามเจลินที่เป็น สตรีมเมอร์ของ YouTube ของ Facebook อีกคนหนึ่งที่เขาชอบปั้นตัวมินช็อกมากๆนะครับตัวนั้นเป็นตัวที่งัดเลือดค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งเลยพอๆกับตัวเพียววานิลาเลยนะครับอาจจะเบากว่าเพียววานิลานิดหน่อยแต่คือเอามาใช้แทนเพียววานิลาได้เลยนะครับถ้าใครไม่ได้ปั้นก็อย่างที่ผมบอกสมุนไพรกับไอตัว ทับทิมนะครับ combo ผมก็มีเท่านี้อย่างที่เห็นเลยนะครับทำ damage ได้กับบอสค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการลงด่าน10-31 นะครับมีวิธีผ่านยังไงก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำคัญเลยนะครับตัวฮิวนะครับอย่าลืมเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพียววานิลาให้ใช้เป็นช็อกมิ้นหรือไม่ก็เป็นสมุนไพรทับทิมนะครับ3ตัวฮิว3ตัวนี้เลยที่แบบ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้นะครับแต่ต่ำๆลองเลเวล50นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ฮิวได้รุนแรงนะครับไม่งั้นเราจะรับ damage ของบอสไม่ไหวนะครับฮิวสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเพียววานิลาเลเวล50เป็นต้นไปนะครับคือตัวเดียวได้เลยออลาวนะครับได้เกือบทุกด่านเลยนะครับ OP มากๆนะครับสำหรับเพียววานิลาสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม CookieRunKingdom นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าใครมีอะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวเกมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับผมครับบ๊ายบาย